เด็กๆใจเย็น ใจเย็น ฉันจะหาเอียน แล้วก็ช่วยเหลือไคเดน ฉันขอสัญญา การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีดาวประกายส่องตกมายังโลกและเปลี่ยนสภาพเป็นหิน ตำนานเล่าเอาไว้ว่ามีประตูมิติลึกลับอยู่ในหินนี้ เป็นประตูที่ไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และสมบัติล้ำค่า ซึ่งถูกปกป้องโดยเหล่าผู้พิทักษ์บรรพกาล เหล่าคนโลภแสวงหาความมั่งคั่งและอำนาจตามหาประตูมิตินี้มา100 ปี แต่ยังไม่มีใครสามารถหามันเจอได้ แล้ววันหนึ่งเด็กหนุ่มผู้ถูกเลือกจะมาเปิดประตูมิติที่ซ่อนไว้โดยใช้พลังของหินพอร์ทัลทั้งสาม และนี่ก็คือ ตำนานไดโนร็อก
พวกนั้นดูจะมั่นใจมาก ไม่ละสิ
ว้าว ดูสิใครมา ลุดมิลล่าพูดถูกมาตลอด ผู้ถูกเลือกที่จริงแท้แน่นอนเขาไม่ทิ้งเพื่อนของเขาแน่ไคเดน ผู้ถูกเลือกดีใจที่คุณมา เอ๊ะเขาอยู่ไหน
อย่าขยับแม้แต่นิด
เอ๊ะ นายทำได้ยังไง
ฉันเล่นซ่อนหาเก่งที่สุดเสมอ วางอาวุธลง เดี๋ยวนี้
แล้วถ้าไม่ล่ะ
หรือนายอยากจะลองงั้นเหรอ
อืม
มุกเก่าแต่ยัง work เจ๋ง
นายจะต้องชดใช้กับสิ่งที่นายทำ
นี่คงช่วยได้ ขอบใจ
หยุดเอาคืนมาแล้วเดี๋ยวนี้อย่าบังอาจ
โทษที ตอนนี้ไม่มีเวลาคุย ต้องไปช่วยไคเดน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าหนีนะ เราจะต้องจับนายได้แน่
เหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไป แค่ปุ่มเดียวก็ปิดระบบได้แล้ว <laughs> โอ้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ใครก็ได้เปิดไฟที โอเค มุกบ้านผีสิงก็สนุกดี แต่ฉันว่าพอเถอะหวัดดี ลูซิล่า
โอ้เธอเป็นเก่งช่างเจ๋งเหลือเกิน ฉันบอกเลยว่าเริ่มผิดหวังในตัวนายแล้ว ตั้งแต่จำความได้ ฉันก็ค้นคว้าเกี่ยวกับตำนานของหินทั้งสามและผู้ถูกเลือก แต่ตอนนี้ฉันเห็นแต่คนกระจอกอย่างนายที่ถูก ฉันขังเอาไว้น่ะ
มาตกลงกัน เธอได้ฉัน แต่เธอต้องปล่อยไคเดนไป ตกลงไหม ฉันน่าจะรู้มาก่อนว่าคนอย่างเธอมันไม่รักษาคำพูด
<laughs> ฉันรักษาคำพูดเสมอ
พร้อม รอรับคำสั่ง ทราบแล้วเปลี่ยน
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เธออาจจะเป็นผู้ถูกเลือกก็จริง <laughs> แต่ฉันมีแผนที่เจ๋งกว่านั้นอีก ไคเดน
ฮะ ไคเดน ทำไมนาย
ขอแนะนำให้รู้จักลูกพี่ลูกน้องของฉัน บอกเขาสิว่านายทำอะไรลงไป
ฉัน ก็ ฉัน
บอกเลย
คือฉัน สอดแนม แล้วฉัน หักหลังนาย
ถามจริง ไม่อยากจะเชื่อ พวกไคเดน เป็นไปไม่ได้ นายรู้ตัวใช่ไหมว่าทำอะไรลงไป โอเค แต่ฉันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าไม่มีหินก้อนที่สาม
จริงสิ หินก้อนที่สาม
แต่เธอได้ยังไง
และการแสดงต้องดำเนินการต่อ
หน่วยหุ่นยนต์เตรียมวางหิน portal ได้ทราบแล้วเปลี่ยน
และตอนนี้ฉันก็มีทุกอย่างที่ต้องการ หิน portal ก้อนที่สามและผู้ถูกเลือก นายจะต้องเปิดประตูสู่โลกใหม่ให้กับฉัน สมบัติ ทรัพยากรแร่ ฉันจะเอามาเป็นของฉันให้หมด <laughs> ที่เหลือทำลายทิ้งซะ ทั้งหมดนี่เพราะนายเลยนะที่รัก นี่มันเกิดอะไรขึ้น มันจะลุกขึ้นมาใช่ไหมฮะ
เซ็นเซอร์ประสานการเคลื่อนไหวน่าจะมีการวิเคราะห์ผิดพลาด เหมือนจะ ปัญหาทางด้านเทคนิค
ทางเทคนิค นี่ฉันต้องทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหม
เหมือนงานนี้จะไม่ง่ายนะฮะ
ไม่ต้องสบายใจไปหรอกผู้ถูกเลือก เรามีงานต้องทำอีก และเราก็จะไปเปิดประตูด้วยกัน ไคเดน เฝ้าเพื่อนของนายเอาไว้ เราจะกำจัดไดโนเสาร์ที่หลัง แบบไม่มีอะไรผิดพลาด
แน่นอน
แต่
พี่สาวนายนี่ร้ายสุดๆ
ไม่ต้องพูดกับฉัน ฮะ ฮ่า
อ๋อ
โดรนพวกนี้ทำฉันหงุดหงิดจริงๆอะ
จัดการให้
นัดเดียวจอด ยิงได้สวยพี่ชาย
Yes ไตร ไคเดน ฟังนะ เรารู้จักกันมาสักพักแล้ว นายอย่าให้พี่ของนายทำให้นาย
เอียน นายไม่รู้อะไร นายเป็นผู้ถูกเลือก ใครๆก็รักนาย เธอเป็นครอบครัวคนเดียวของฉัน
เธอไม่ใช่คนเดียวที่นายมี นายยังมีทีม และลุงรับ พวกเราเป็นเพื่อนนาย ใครเป็นคนช่วยนายที่ฟาร์ม
ดอนนี่
ใช่เลย นายเป็นพวกเรา คิดถึงตอนนี้ด้วยสิ นายทำพลาดไปแล้ว แต่นายยังทำสิ่งที่ถูกต้องได้
นั่นดอนนี่ แล้วไคเดนกับเอียนอยู่ไหน
นั่นมันเจ๊ใหญ่กับลูกกระจอกนี่ ฉันล่ะไม่ชอบคู่นี้มากจริงๆเลย
ทุกหน่วย รวมพล การ